รักษาหอบหืดให้หายต้องดูคลิปนี้ สวัสดีครับ ผมอนันต์สุขสำราญนะครับ ชื่อเล่นว่าโมนะครับ เป็นเจ้าของเพจแก้หอบหืดแน่นหน้าอก และสุขภาพดีได้ด้วย BalaceUcore นะครับ ก่อนอื่นนะครับ ก่อนที่เราจะไปเรียนรู้วิธีการรักษาหอบหืดนะครับ สิ่งแรกเลยนะครับที่ผมอยากจะให้เพื่อนๆรู้ก่อนเลยนะครับ ก็คืออยากให้เพื่อนๆนะครับ รู้ว่าสาเหตุของโรคหอบหืดนะครับ เกิดขึ้นได้ยังไงนะครับ พอเรารู้จักสาเหตุแล้วเนาะเราจะได้รู้วิธีการรักษาที่ถูกต้องถูกต้องไหมครับเอ่อก่อนอื่นนะครับ ผมขอเท้าความนิดหนึ่งนะครับ การที่โรคหอบหืดนะครับของเราเนี่ยครับ มันจะเกิดขึ้นได้เนี่ยนะครับ หอบหืดนะครับเป็นโรคเรื้อรังนะครับ ใช้คำว่าโรคเรื้อรังนะครับเออซึ่งไอ้โรคเรื้อรังตรงเนี้ยนะครับ สาเหตุหลักๆเลยนะ เกิดจากการที่ว่าภูมิคุ้มกันของเราครับบกพร่องนะครับ หรือว่าภูมิคุ้มกันของเรามีปัญหานั่นเองนะเมื่อระบบภูมิคุ้มกันในร่างกายของเราครับมี